นะครับ ฟิล์มรัฐภูมิ นะครับทนายประมาณแจ้งความจับหนุ่มกรรชัย แล้วก็ปูมันธนาแจ้งดำเนินคดีกับหนุ่มกรรชัยทนายแก้ว เอาเรื่องปูมันธนาแจ้งความ หนุ่มกรรชัยกับทนายแก้วนะครับโดยอ้างว่าไปออกรายการโหนกระแส และไปพูดเรื่องโบ๊ะบะโบ๊ะบะอะไรต่างๆนะครับโดยแจ้งว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา นะครับเขาไปแจ้งเรียบร้อยแล้ว ที่สน.ทองหล่อ นะครับ เป็นข่าวใหญ่ข่าวดังนะครับ หลายคนก็ถามว่าที่คุณปูมันธนาไปแจ้งความหนุ่มกรรชัยเนี่ยเป็น คดีหมิ่นประมาทหรือไม่ ผมคงไม่ทำตัวเป็นศาลพิพากษาว่าจริงหรือไม่จริงอะไม่ว่าผิดไม่ผิดจะอยากจะให้ความรู้นะ คำว่าหมิ่นประมาทก็หมายถึงการ นะครับหมายถึงอะไรครับ การใส่ความใส่ร้ายผู้อื่น นะครับใส่ความใส่ร้ายผู้อื่นนะครับ นะทำให้เขาได้รับความเสียหายนะครับนะฮะ นะโดยเป็นการใส่ร้ายใส่ความต่อบุคคลที่3นะครับโดยประการที่น่าจะทำให้ คุณปูได้รับความเสียหายดังนั้นก็ต้องไปดูว่าข้อความ ที่คุณหนุ่มกรรชัยกับทนายแก้วพูดในรายการโหนกระแสเนี่ย มันมีข้อความใดบ้าง ที่ทำให้ คุณปูได้รับความเสียหายนะครับนะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีข้อความอะไรบ้างเช่นข้อความเกี่ยวกับเรื่องการผิดสัญญาจ้างว่าความ นะครับนะไปกล่าวหาเขาผิดสัญญาหรือเปล่าหรือ นะครับไปพูดถึงเหตุผลต่างๆที่มันไม่ตรงกัน นะครับเช่นทนายแก้วอาจจะพูดว่าเนี่ยเขาต้องการให้ผมโบ๊ะบะโบ๊ะบะ กับคู่กรณีหมายถึงไปด่าทอกับคู่กรณีผมก็คือลูกหมีกับทนายเดชาทนายกุ้ง นะครับนะที่เขาเรียกว่าโบ๊ะบะโบ๊ะบะ จริงๆผมก็ไม่รู้นะมันแปลว่าอะไรนะโบ๊ะบะนะ มันเป็นภาษาอะไรวัยรุ่นนะครับ โบ๊ะบะก็หมายถึงไปโต้ไปขิงไป ด่าทอกับคู่กรณีฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าอย่างนั้น นะครับนะคุณปูก็บอกว่าเขาไม่ได้สั่งให้ไปโบ๊ะบะโบ๊ะบะ นะครับนะส่วนคุณหนุ่มก็ตั้งคำถาม คุณไม่โบ๊ะบะหรือเปล่าอะไรต่างๆนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ คุณปูก็มีหน้าที่ต้องอธิบายให้ตำรวจฟังว่า นะครับว่าการจ้างทนายแก้วเนี่ย จ่ายเงินเท่าไหร่แล้วจ้างอะไรยังไงใครผิดสัญญา ใครทำอะไรที่ไม่ถูกต้องยังไงก็เป็นหน้าที่ต้องไปชี้แจงกัน นะครับแล้วก็ข้อความไหนหมิ่นประมาทยังไงอันนี้ผมก็ขออนุญาตไม่ไปทำตัวเป็นศาลก็แล้วแต่ แต่วันนี้ผมก็ได้ฟังคุณหนุ่มกรรชัยเขาแถลงข่าวสดนะ พอดีปวดฟันก็เลยมีเวลา คุณหนุ่มกรรชัยบอกว่า เขาเพียงแต่ตั้งคำถามในฐานะสื่อมวลชนในฐานะพิธีกรถามทนายแก้ว แล้วก็พยายามปกป้องคุณปูมัณฑนา ดังนั้น คุณหนุ่มกรรชัยก็ให้สัมภาษณ์ทำนองว่าเขาก็เชื่อว่าสิ่งที่เขาทำนั้น นะครับไม่มีความผิดในฐานะสื่อมวลชนเขาก็ตั้งคำถามทนายแก้วแล้วก็ปกป้อง คุณปูมัณฑนาเขาว่าอย่างนั้นนะ ส่วนทนายแก้วเขาก็อ้างว่า นะครับว่าคุณปูมัณฑนาก็ไปโพสต์ ทวงเงินค่าทนายเขาส่วนที่เหลืออีก50,000เขาก็จำเป็นต้องชี้แจง ในฐานะผู้มีส่วนได้เสีย ดังนั้นคดีนี้ก็ ใครผิดใครถูกก็ต้องรอศาลตัดสินผมก็ไม่อยากจะทำตัวเป็นศาล นะครับเพราะนั้นก็ไปสู้กันผมก็เคยคุยกับทนายแก้วเรื่องนี้ว่ามันเป็นมายังไงวะทำไมเขามาทวงเงินเองวะอีก50,000นะครับทนายแก้วก็บอกว่า ก็เลิกสัญญากันเขาไม่พอใจเขาก็เลิกสัญญาก็คืนให้ไป100,000 บาทเขาเหลืออีก50,000ก็เลยตกลงกันไม่ได้ เขาอยากจะให้คืนมากกว่านั้นอะไรทำนองนี้ก็เราก็ไม่รู้หรอกใครผิดใครถูกเรื่องระหว่างคุณปูกับทนายแก้วเนี่ยตรงๆนะเราก็ไม่รู้หรอกเขาตกลงกันยังไง นะครับนะมันไม่มีสัญญาจ้างด้วยมันก็ยิ่งไปไง โต้เถียงกันไปเรื่อย นะครับอย่างสำนักงานผมเนี่ยเวลาใครจะมาจ้างว่าความเนี่ยจ้างเป็นที่ปรึกษากฎหมายเนี่ย นะครับ เราจะมีสัญญาจ้างว่าความชัดเจนว่าจ้างเสร็จแล้วต้องทำ1 2 3 1ที่ปรึกษากฎหมายพาไปโรงพัก พาไปอัยการสิ้นสุดตอนไหนอะไรต่างๆเนี่ยมัน สำนักงานผมเนี่ยจะชัดเจน เพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องประชาชนนะครับดูคดีคุณปูมัณฑนากับ นะทนายแก้วโหนกระแสเนี่ย เราดูปุ๊บเขาบอกดูหนังดูละครย้อนดูตัวเราว่า วันข้างหน้าเราต้องไปจ้างทนายความ เราต้อง ตกลงกันให้ชัดเจน นะครับว่าจะเท่าไหร่ยังไงนะครับนะฮะอย่างของผมเนี่ยเป็นเจ้าของสำนักงานทนายมีลูกน้องเยอะ ลูกความก็เยอะอะไรต่างเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเวลาลูกความมาจ้างต้องทำเป็นสัญญาว่าจ้าง ชัดเจนนะครับ เงินทองก็เอาเข้าบริษัทเสียภาษีหมดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะจ้างทนายความนะครับพี่น้องครับ ทำสัญญาว่าจ้างให้ชัดเจน นะครับนะทำให้ชัดเจนเลย นะครับว่าตกลงว่าจ้างทนายทำอะไรยังไง นะครับรับผิดชอบจนถึงอะไรอย่างคดีอาญาเช่น รับผิดชอบในชั้นสอบสวน รับผิดชอบในชั้นอัยการ นะครับเมื่อ2 วันนี้ผมมีไปรับคดีหนึ่งคดีบัญชีม้ากับฟอกเงินผม รับผิดชอบในชั้นสอบสวน และในชั้นอัยการ ก็เรียกไปสมมติแสนสองแสนอะไรก็ว่าไป นะครับหน้าที่คือให้คำปรึกษาไปเยี่ยมผู้ต้องหาพาไปอะไรยังไงไปส่งศาลจนถึงวันที่ยื่นฟ้อง อะไรเงี้ยอย่างนี้มันก็ชัดเจนครับไม่ต้องไปนั่งทะเลาะกัน นะครับนะครับแต่คดีเท่าคดีของ ทนายแก้วรู้สึกจะไม่มีสัญญาจ้างว่าความก็เลยมานั่งเถียงกับคุณปู นะครับทำไปทำมาก็เลยไม่รู้ว่าอะไร จ้างทำอะไรกันยังไงคุณปูก็บอกว่าทนายแก้วไม่ยอมลงลายมือชื่อ ในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากผู้ต้องหาไปเลื่อนคดีของคุณลูกหมีลูกความผมเนี่ย นะครับไม่ยอมลงลายมือชื่อไม่ได้มาพบพนักงานสอบสวนเท่าที่ผมติดตามข่าวนะ ซึ่งจริงเท็จอะไรเราไม่รู้เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีสัญญาจ้างว่าความ มันก็เลยทำให้ต้องเถียงกัน เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็คุณปูก็เลยไปแจ้งความสน.ทองหล่อเพราะบ้านคุณปูก็อยู่ท้องที่สน.ทองหล่อก็ นะครับข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะหนุ่มกรรชัยแล้วก็ทนายแก้วก็ต้องไป รับทราบข้อกล่าวหาเห็นคุณหนุ่มบอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะ พิจารณาว่า ถ้าเป็นการแจ้งความเท็จ นะครับกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับโทษทางอาญา โดยรู้อยู่แล้วว่า คุณหนุ่มกับคุณทนายแก้วไม่ได้ทำผิดตามมาตรา173ประกอบมาตรา174เขาก็จะไปแจ้งความกลับสมมุติ ว่าเป็นการแจ้งความเท็จนะซึ่งผมไม่ทราบ หลายๆคนก็ถามว่ามาตรา173กับ174คืออะไร173คือรู้อยู่แล้วว่า ไม่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแต่ไปแจ้งว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้น โดยต้องการที่จะให้เขาติดคุกติดตาราง นะครับก็มีความผิดตาม173กับ174หนุ่มกรรชัยนี่โคตรแม่นกฎหมายเลยนะ แถลงข่าวเนี่ยอ้างตัวบทกฎหมายเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเพราะอะไร เป็นเพราะโดนฟ้องหมิ่นประมาทบ่อย นะครับก็เลยแม่นข้อกฎหมาย นะครับไม่ธรรมดานะหนุ่มกรรชัยเนี่ยให้สัมภาษณ์เนี่ย ข้อกฎหมายเป๊ะเก่งกว่าทนายอีก นะครับนะครับเพราะนั้น ก็ดูกันระหว่างปูมันธนากับหนุ่มกรรชัยทนายแก้ว ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่คนที่ตัดสินคือศาล นะครับไม่ใช่ทนาย นะครับอันนี้ก็เรียนให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบในเรื่องของ คุณหนุ่มกรรชัย แล้วก็ทนายแก้วแล้วก็ใครเนี่ยปูมัทนาอันนี้หนึ่งคดีนะครับก็ว่ากันไปใครผิดใครถูกนะครับผมก็คงไม่ทำตัวเป็นศาล อีกคดีหนึ่งก็เรื่องของคุณฟิล์มรัฐภูมิกับทนายประมาณ วันนี้คุณหนุ่มกรรชัยก็พูดถึงเรื่องว่า นะเขาแถลงข่าวนะเขาบอกว่าฟิล์มรัฐภูมิไปแถลงข่าวที่ช่อง8ตอนที่เขาแถลงข่าวเนี่ยผมนั่งอยู่ด้วยนะ ผมนั่งฟัง คุณฟิล์มแถลงข่าววันนั้นผมไปออกรายการกับคุณยิ่งศักดิ์ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ ตอนนั้นนะพอมีคลิปเสียงว่า คลิปเสียงว่าคุณฟิล์มเอา ชื่อของคุณหนุ่มกรรชัยไปใช้แล้วมีการเรียกเงินเรียกทองมีคลิปมีอะไรต่างๆแล้วก็มีเจ๊พัดจำได้ไหม ต่อมาเจ๊พัดก็ถูกดำเนินคดีเรียกเงินเรียกทอง นะครับจำได้ไหมครับเรื่องคดีดิไอคอน พอหลังจากคุณหนุ่มกรรชัยเปิดคลิปเสียง คุณฟิล์มก็ไปแถลงข่าวที่ช่อง8นะครับแล้วก็ขอโทษคุณหนุ่มกรรชัย นะครับที่เอาชื่อของเขา ไปอ้างไปอะไรต่างๆแล้วมีข้อความเกี่ยวกับเรื่อง20ล้านว่าทำนองว่าออกรายการแล้วจะ ถ้าจะออกรายการคุณหนุ่มกรรชัยต้องจ่าย20ล้านและสามารถที่จะนะฟอกขาวหรือฟอกตัวอะไรทำนองเนี้ยคือหมายถึงว่า นะสามารถทำให้คุณหนุ่มกรรชัย นะช่วยถามช่วยอะไรต่างๆทำให้ภาพลักษณ์มันดูดีขึ้นอะไรเนี่ยนะของบรรดาบอสดิไอคอน นะครับคุณหนุ่มกรรชัยก็ให้สัมภาษณ์วันนี้ นะคุณหนุ่มกรรชัยก็เลยถามคุณฟิล์มเหมือนกันว่า ก็วันนั้นนะคุณขอโทษผมแล้วเนี่ยว่าคุณเอาชื่อผมไปแล้วมันมีเกี่ยวกับเรื่องเงิน20ล้านเนี่ย นะในเมื่อคุณขอโทษผมก็เท่ากับว่าคุณก็ยอมรับผิดแล้ว ว่าคุณเอาชื่อผมไปใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต หนุ่มกรรชัยก็ถามไปยังฟิล์มรัฐภูมิ นะครับ พี่น้องประชาชนครับถ้าเราไม่ได้ทำผิดเราก็ไม่ต้องขอโทษใครก็แสดงว่าคุณฟิล์มเอาชื่อคุณหนุ่มกรรชัยไป สนทนากับบอสปันเนื้ออะไรนะครับจะมีการเรียกเงินเรียกทองเนี่ย20ล้าน นะครับมีการพูดคำว่า20ล้านด้วยแล้วก็มีเสียงของคุณเจ๊พัดเรื่องไงนะ เพราะฉะนั้นในเมื่อถ้าเรายอมรับแล้วเราไปขอโทษเขาแล้วเราไปแจ้งความเขาเนี่ยคุณหนุ่มกรรชัยก็เลยถามว่า คุณขอโทษผมแล้ว และเหตุใด คุณยังไปแจ้งความหนุ่มกรรชัยเนี่ยว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเอาคลิปมาเปิด นะครับนะครับอันนี้เขาถามกลับไปนะเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณแจ้งความเนี่ย ไว้ที่สน.ห้วยขวางเนี่ย นะก็คือผู้ นะทั้งทนายประมาณทั้ง ฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยก็ถามว่าเป็นการแจ้งความเท็จหรือเปล่านะฟังสัมภาษณ์ประมาณเนี้ย นะหนุ่มกรรชัยบอกว่าถ้าเป็นการแจ้งความเท็จนะฮะเขาก็จะเป็นไงจะแจ้งความกลับว่า นะรู้อยู่แล้วว่าไม่มีการกระทำความผิด ไปแจ้งว่ามีการกระทำความผิดโดยมีเจตนาเพื่อที่จะให้เขาได้รับโทษจำคุก มาตรา173 174เขาก็อาจจะมีการแจ้งความกลับไปยังคุณฟิล์ม นะครับอันนี้ ก็เป็นสิทธิ์ของสองฝ่ายนะส่วนใครผิดใครถูกเนี่ยอาจารย์เดย์ก็คงจะไม่ไปตัดสินเขา ก็ดูกันต่อไป นะครับเพราะนั้นก็คุณหนุ่มกรรชัยก็อ้างมาตรา329วงเล็บ1เป็นผู้มีส่วนได้เสียเพราะอะไรเพราะว่าคุณฟิล์มเอาชื่อของเขาไปใช้ นะครับ แล้วก็นะมีข้อความเรื่องเรียกเงินเรียกทอง ซึ่งใครจะเรียกก็ไม่รู้ก็ไปดูจากคลิป นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียก็มีสิทธิ์ในการที่จะนำคลิปมาเปิด นะครับเพื่อป้องกันส่วนได้เสียของตัวเอง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 329 วงเล็บ 1นะครับเขียนไว้สั้นๆ เพื่อความชอบธรรมป้องกันส่วนได้เสีย ก็สามารถแสดงความคิดเห็นหรือพูดได้ ว่าเนี่ยมีคนเอาชื่อของผมไปใช้นะครับไปเรียกเงินใครจะออกโหนกระแสต้อง20 ล้าน นะครับสามารถฟอกขาวฟอกอะไรได้นะครับอันนี้ก็ไม่มีความผิดตามกฎหมายนะครับพี่น้องครับ ใครอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็ลองเข้าไป ใน Google แล้วพิมพ์คำว่าประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 329 วงเล็บ 1ลองพิมพ์นะจะได้ความรู้เลยว่าสมมติมีใครเนี่ยมาแอบอ้างชื่อเราเนี่ย เราก็สามารถแถลงข่าวได้เลยเฮ้ยคุณมาแอบอ้างชื่อผมได้ไงออกรายการผมโหนกระแสเสีย20 ล้านผมไม่รู้เรื่องผมไม่เคยคุยกับคุณเลย นะครับเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะชี้แจง อันนี้คือหลักนะ329วงเล็บ 1นะครับนะครับเข้าใจนะ ลองไปเข้าหาความรู้ นะครับนะ กรรชัยบอกสู้กับสุดซอย นะถามฟิล์มต้องการอะไรนะครับนี่ฮะก็เนี่ยก็เป็นข่าวดราม่า คนดังกับคนดัง นะครับนะประเทศไทยก็ชอบข่าวแนวนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรหรอกแต่ว่าคนไทยชอบดราม่าคนดังๆแจ้งกันไปแจ้งกันมาฟ้องกันไปฟ้องกันมาคนไทยชอบครับ จริงๆคดีหมิ่นประมาทก็ไม่มีอะไรหรอกครับ นะครับเต็มที่ก็ปรับ ไม่เคยลงโทษจำคุกมาก่อนศาลจะจำคุกอะไรไม่มีหรอกครับส่วนใหญ่ฮะ หลายๆคนดังๆโดนฟ้องเป็นร้อยเป็นพันคดีก็ไม่มีใครติดคุก เพราะว่าคดีหมิ่นประมาทเนี่ยมันเป็นคดียอมความได้เป็นคดีเกี่ยวกับเรื่อง นะเสื่อมเสียชื่อเสียง แพ้ก็จ่ายค่าปรับ ไม่พอใจก็อุทธรณ์ฎีกาได้แค่นั้นไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็คดีพวกนี้ก็เต็มศาล นะครับเต็มศาลเลยแล้วก็ทำให้ทนายมีงานทำเยอะ คดีหมิ่นประมาทเยอะแยะเต็มไปหมด นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ระหว่างหนุ่มกรรชัยกับฟิล์มใครจะผิดจะถูก ก็ต้องไปดูพยานหลักฐานในสำนวนพึ่งผมก็ไม่รู้หรอกทนายประมาณเขาก็มั่นใจวันนี้หนุ่มกรรชัยถามไปยังทนายประมาณว่าเป็นนักกฎหมายอาวุโส นะครับเป็นนักกฎหมายอาวุโส สามารถที่จะด่าคู่ความฝ่ายตรงข้ามก็คือหนุ่มกรรชัยว่าจันไรได้หรือไม่ นะครับก็ถามไปยัง ทนายประมาณนะผมก็บอกแทนคุณหนุ่มกรรชัยเลยครับคำว่าจันไรเนี่ยไปด่าใครไม่ได้หรอกแต่ความหมายมันถึงคนเลวอะนะเพราะนั้นก็ทนายประมาณก็ อาจจะพูดไป กลอนพาไปหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบพี่ประมาณแกพูดไปแต่ถามว่า สมควรจะพูดไหมก็ไม่สมควร แต่ก็ต้องแล้วแต่พี่ประมาณพี่ประมาณแกอาจจะมีเหตุผลอะไรนะครับ อาจจะมีเหตุผลอะไรไม่รู้ถึงมีการกล่าวคำว่าคนพวกนี้พวกจันไรเราก็ไม่รู้ว่าพี่ประมาณแกอาจจะโกรธก็ได้ โกรธแทนลูกความ เพราะว่าลูกความนะโดนใส่ร้ายทำให้คนมาเกลียดฟิล์มรัฐภูมิทั้งประเทศ เห็นพี่ประมาณแถลงข่าวบอกว่า คนไม่รู้จักฟิล์มก็มาด่าฟิล์ม พี่ประมาณอาจจะโกรธแค้นแทนฟิล์มรัฐภูมิก็ได้ก็เลยบอกว่าพวกนี้มันพวกจันไรนะครับ แต่ถามว่าคำว่าจันไรนี่ เป็นถ้อยคำที่เหมาะสมไม่เหมาะสมนะ ส่วนจะผิดหรือถูกก็ให้ศาลตัดสินแล้วกันนะ เพราะว่าคุณหนุ่มก็ถามว่านักกฎหมายอาวุโสชื่อดังอย่างพี่ประมาณเนี่ยพูดแบบนี้เหมาะสมหรือไม่ ก็ไปคิดเอาเองอะนะครับ ก็แล้วแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแกพูดในบริบทอะไรนะครับนะเข้าใจนะครับ นะครับนะครับ นะครับนะครับนะเข้าใจนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับนะก็เป็นคดีดราม่านะ